ตัวเลขสรุปท่านต้องไปดูนะว่าสรุปออกมา6ตัวมีอะไรบ้างแต่อันนี้พวกเราจะเลือกกันแล้ว
ค่ะ ทีนี้สุดท้ายค่ะรอบสุดท้ายเราจะเลือกเลขจาก0ถึง9นะคะ
มา จากรอบที่แล้วเขาขอเงินพระจันทร์กันนี่เงินเต็มกระเป๋า
ค่ะ
ให้นำเลขบ้านเลขรถที่เราใช้ประจำนะนำมา ผสมกับเลขรายการ รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับเราเช่นเคยนะครับ
ครับ
กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวงล้อเสี่ยงทายครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับวงล้อเสี่ยงทายในวันนี้นะครับเรียกว่าก็จะเป็นคลิปสำหรับวันที่1มิถุนายน
ค่ะ
อืม
2564 รอบที่แล้ววงล้อเสี่ยงทายนี่ตั้งแต่ทำรายการมานี่ยังเข้าทุกงวดนะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
รอบที่แล้วก็เฮกันตลอดเลยนะครับ
อืม
ฉะนั้นท่านก็ต้องจับให้ดีนะจะจับแนวบนก็ได้แนวข้างก็ได้แนวทะแยงเนี่ยมันมีเลขเนี่ยตลอดเลยนะ
เดี๋ยวนี้แฟนรายการเราทำเป็นแล้ว
ทำเป็นกันแล้ว
ไป รูดซ้ายรูดขวารูดลงรูดล่างได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวนี้
แล้วตัวเลขมันมาจากไหนครับแบงค์
ตัวเลขมาจากรายการวิเคราะห์ดวงดาวครับ
ค่ะ
นะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เพิ่งมาเจอไว้อะไรวงล้อเสี่ยงทายมันเป็นรายการเกี่ยวกับโชคลาภทั้งหมดในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมมีอยู่4รายการ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีอะไรมั่งครับแบงค์
มีรายการแรกนะครับ รายการวิเคราะห์ดวงดาวฮะ
วิเคราะห์ดวงดาวนะคะเราก็จะวิเคราะห์ตัวเลขนะคะจากดวงดาวว่าอันไหนเด่นแล้วก็12ลัคนามีกี่เปอร์เซ็นต์
มีเปอร์เซ็นต์ให้ทุกลัคนาเลย
เลขนำทางมีเลขอะไรบ้างนะคะเราก็จะแนะนำและวิธีการซื้อด้วย
แล้วถ้ายัง เห็นเลขนำทางแล้วแต่ยังซื้อไม่ถูกต้องดูอะไรต่อ
ค่ะ
ครับ รายการที่2ฮะ วงล้อเสี่ยงทาย
ที่ท่านกำลังดูอยู่นี่แหละเราจะเอาเลขสรุปนะจากวิเคราะห์ดวงดาวเนี่ย
วงล้อเสียงไทย
มาวงล้อหมุนเลยเอามาจับที่พวกเราชอบมีอาจารย์ชอบพี่หน่อยชอบแบงค์ชอบแล้วเอามาหมุนวงล้อเสี่ยงทายออกมาให้เป็นคู่เลขแล้วถ้าเขาไปจับซื้อกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าพอจะซื้อนะพอเราได้เลขแล้วจะซื้อมากซื้อน้อยต้องดูรายการอะไร
รายการโชคใหญ่เงินทับตัวครับ
ค่ะโชคใหญ่เงินทับตัวนะคะเราจะดูลัคนาไหนบ้างนะคะที่มีโชคใหญ่เงินทับตัวคนที่มีโชค
โชคล้วน
เด่นเรื่องโชคนะคะ
โชคเน้น
ๆโชคเน้นๆเลยแล้วถ้ามีลัคนาท่านอยู่ในรายการนี้นะจัดเต็ม
ค่ะ
ๆครับ
ค่ะ
และยังมีอีกหนึ่งรายการสำหรับคนที่ชอบฝัน
ค่ะ
ต้องดูรายการอะไรแบงค์
รายการเปิดเลขฝันให้โชคครับ
เปิดเลขฝันให้โชคนะคะวิธีทายง่ายๆท่านฝันแบบไหนนะคะคอมเมนต์มาที่เราเดี๋ยวเราจะตีความฝันให้นะคะ
ถูกกันมาเยอะแล้วนะเนี่ยฝันเนี่ยฝันเห็นช้างนี่มาแน่ๆเห็นไหม
ค่ะ
ฝันรถชนนี่มาแน่ๆ
เพราะบางคนเนี่ยจะงงว่าเอ๊ะฉันฝันแบบนี้บางคนฝันเห็นอุจจาระอาจจะ
อะไรเงี้ย
ซื้อไม่ถูก
ไม่รู้สึกไม่ดีไม่ถูกก็ทายไม่ถูกก็มาที่นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะ
เนี่ยมาดูเรามีปรับเป็นตัวเลขพร้อมแปลความหมายให้ด้วย
ดูให้นะคะ
ครับ
นะเอาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาหมุนวงล้อกันเลย
ค่ะ
ตัวเลขสรุปท่านต้องไปดูนะว่าสรุปออกมา6ตัวมีอะไรบ้างแต่อันนี้พวกเราจะเลือกกันแล้ว
ค่ะ อันนี้เราเลือกมาแล้วนะคะทั้งหมด3ตัวเลขด้วยกันค่ะ
อาจารย์ชอบเลข6
ค่ะของพี่หน่อยนะคะเลข8ค่ะ
ครับของแบงค์นะฮะเลข3ครับ
ค่ะก็จะเป็น683ค่ะเลขหลักก่อน
โอ้โห สวยนะเนี่ย
ครับ
นะคะ ก็คือเลขนะคะที่เราเลือกมาแล้วนะคะในวิเคราะห์ดวงดาวมาทั้งหมด3ตัวเลข
สวยด้วยนะเนี่
อ่า
หมุนรอบแรกนะคะหมุนรอบแรกนะคะของเรานะคะเราจะเลือกจากเลขวิเคราะห์ทั้งหมด6ตัว
ยซื้อได้เลยนะเนี่ย
อืม
นะคะมาหมุนให้ท่าน1 ครั้งนะคะ
ใช้โปรแกรมของเราเนี่ยเราหมุนออกมาเลยเป็นเลขอะไรดูกันดีๆแล้วกัน
ครับ อ่ะเรามาหมุนกันเลยดีกว่า
อ่ะ มาหมุนดีกว่ามาลุ้นนะคะ
จริงๆชุดแรกนี่ก็สวยแล้วนะเนี่ยเอามาอาจารย์คนแรกเลย
ครับ อันนี้เป็นหมุนจากเลขวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ
เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยเฉพาะตัวเลขตัวเดียวนี่ออกไปแล้วนะคะแล้วก็2ครั้งนี่มันวนได้อีกนะ
จัดเต็มๆเอาอธิษฐานจิตกันดีๆขอให้ถูกขอให้รวย
ค่ะ ค่ะ
กด ตึ๊บ โอ้โหมีเสียงด้วยวันนี้มีเสียงด้วยตึ๊บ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 เลยดีแล้วเปิดเสียงดังๆอ้าว
ครับ
เลข5
ของอาจารย์
โอ้โ
โอ้โ
เลือกไว้อยู่ที่เลข
ห
หเด็ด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 
6 นะคะ อาจารย์หมุนได้นะคะของวิเคราะห์ดวงดาวเลข5ค่ะต่อไปจะ
นี่
อ่าพี่หน่อยฮะ
เป็นพี่หน่อยหมุนนะคะ
โอ้โหอันนี้สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย
จะมาดูนะคะว่างวดนี้นะคะจะมีเลขเบิ้ลหรือว่าเลขซ้ำหรือว่าเลขหามไหมคะ
อ้าว
เล
เอ้ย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 โอ้โหเลขอะไร
ข จริงๆตัวนี้พี่หน่อยเลือกไว้แล้วนะ
เลข2 โอ้โหเอาแล้ว
เลข 2นะคะ
ของผมครับ
นะ ของแบงค์นะครับไม่อธิษฐานกันหน่อยเลยเหรอแบงค์
เราอธิษฐานต้นรายการแล้วฮะ
จัดไป
เฮ้ยเหมือนของอาจารย์เลยอะเลข5ฮะ
เลข5 โอ้โห
5นะคะ อันนี้ถือว่าหามนะคะถ้ามองแนวตรงนะคะ
525
525คือหาม
นี่หาม
นะคะทีนี้สุดท้ายค่ะรอบสุดท้ายเราจะเลือกเลขจาก0ถึง9นะคะ
มา จัดไป
หมุนคนละ1ครั้งนะคะ
ครับ
เอาขอให้รวยขอให้ถูกหวย
ท่านใดที่อยาก
เพียง
มีดวงนะคะก็อย่าลืมทำบุญฉับพลันทันใดจิตใจต้องมีเมตตาแล้วก็สั่งหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีด้วยนะคะ
ครับ
โอ้โห เดะเดะเลย
8 ค่ะ
8
8นะฮะ
นี่โอ้โห
658
โอ้โห
พี่หน่อยครับ
658นะคะ
รอบนี้ใครไม่ดูนี่พลาดมากครับ
มีเลขซ้ำ
ใครไม่ดูพลาดมากเอา
อาจารย์
ต่อไป
บางคนจะงงเอ๊ะทำอะไรกันตอนนี้เรามีโปรแกรมนะคะสำหรับการหมุนนะคะ ของพี่หน่อยเลข1 ค่ะ
เลข 1 โอ้โห อ้าวแบงค์ครับ
ครับ
ติ๊กตอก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 
ถ้าเป็น 353 จะมีเฮนะเพราะว่าเลขจะมีตัวเลือกนิดเดียวเองนะคะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เลข2
โอ้
เลข
ครับ
โหเลข 2
2ค่ะ
ซ้ำกับของใครไหม
ไม่มี 352
ยังไม่มี
352ซ้ำกับพี่หน่อย
อ๋อพี่หน่อยได้ 2
จัดไป
ใช่
นะ
สรุปครับ
สรุปเลขนะคะ ไปแนวนอนก่อนดีกว่า658นะคะ821แล้วก็352ค่ะเป็นแบบแนวตั้งนะคะ683 525 812ค่ะ
อ๋อ
ใครจะไปทางเฉียงทางทะแยงแล้วแต่นะคะรอบต่อไปก็
ใครจะหยิบแค่2ตัวก็ได้นะ
คือจะหยิบแค่ 2ตัวก็ได้
ครับจับเป็นคู่
รอบที่แล้วคนหยิบ2ตัวถูกตึมเลย
ค่ะ
ครับ
เพราะบางทีคนอยากได้3เพราะมันเงินเยอะไงแต่บางทีโอกาสมันก็น้อยก็ลองเล่น 2ตัวก็โอ้ถูกกันเยอะนะ
ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะท่านใดที่อยากมีโชคนะคะก็อย่าลืมทำบุญฉับพลันทันใด จิตใจก็ต้องมีเมตตาด้วยนะคะอันนี้ก็คือ
แล้วก็หมั่นสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเอง
มันสร้างบุญสร้างบารมีด้วยนะคะทำอย่างสม่ำเสมอแล้วสิ่งที่ได้ตัวเลขของเราเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะคะท่านก็ไปเสริมบุญเสริมบารมี
ครับ
เสริมบารมี
เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ
รายการโชคลาภสำหรับคนชอบเสี่ยงโชค
วิเคราะห์ดวงดาว
วงล้อเสี่ยงทาย
โชคใหญ่เงินทับตัว
เปิดเลขฝันให้โชค
ดูให้ครบดูให้ดี
ดู
ดูดีๆ
ดูดีๆ
ดีๆแล้ว
แล้วคุณจะมีโชค
แล้วคุณจะมีโชค
รู้ตัวเลขแล้วมารู้วิธีซื้อกันเลยดีกว่า
ค่ะ
มาดูวิธีซื้อแต่ละลัคนาเลยนะลัคนาสถิตเมษเอาอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนที่ซื้อ รอบที่แล้วซื้อที่ไหนเปลี่ยนที่ซื้อ ถูกมาเยอะแล้วนะเมษนี่ก็ถูกต่อเนื่องนะต้องอย่างนี้ใครเคยซื้อออนไลน์อยู่
ค่ะ
เปลี่ยนที่ซื้อไปซื้อไกล50กิโล
อืม
อย่างนี้หรือใครที่ซื้อไกลๆ50กิโลเปลี่ยนมาซื้อออนไลน์
ค่ะ อย่างงวดที่แล้วเนี่ยเขาอาจจะซื้อ50โลปีนี้ก็เปลี่ยนใหม่
โอเคไหม เปลี่ยนต้องเปลี่ยนที่ซื้อซื้อกับผู้ชาย
ค่ะ
ครับ
โอเคไหมอ้าวต่อไป พฤษภ นะให้พาแฟนไปทำบุญ
อื
นะ
ม
ถ้าไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะ
ทำบุญเนี่ยต้อง
ต้องแฟนเท่านั้น
อืม
เฉพาะแม่อาจารย์ว่าทำที่ไหนคะ
พาแฟนไปทำบุญเกี่ยวข้องกับคนเจ็บคนแก่คนป่วย
อืม
อย่างนี้นะครับ
อันนี้จะเยอะหน่อย
แล้วก็นำเลขใบเสร็จเลขอะไรมาผสมกับเลขรายการเราแล้วก็ซื้อกับเพศหญิงโอเคไหมแบงค์มีแฟนหรือยัง
ค่ะ
ยังครับ
พากิ๊กไปไม่ได้นะเอาแฟนเท่านั้น
อืม
เฉพาะแฟนเท่านั้น
ถ้าคนยังไม่มีแฟนอะทำไง
ไม่มีแฟนก็หาแฟน
ขอเป็นแฟนวันหนึ่ง
อ๋อ
นะขอเป็นแฟนวันหนึ่งบอกว่าเราต้องไปซื้อหวย
ครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่เป็นเหตุผลที่น่าคบมากเลยครับอาจารย์
เขามีจ้าง
ครับ
นะจ้างเที่ยวอะไรเงี้ยเป็นแฟนวันหนึ่งได้ไหมไปอย่างนี้เลยอ้าว
อืม
ต่อไปนะครับเมถุน ให้ไปซื้อกับคนพิการ
ค่ะ
เนี่ยเคยมีแฟนรายการชาวต่างประเทศ
อืม
บอกเขาหาคนพิการไม่ได้เลยเขาจะซื้อที่ไหนเนี่ย
อันนี้ก็ต้องแบบว่าอ่า
ประเทศเขาไม่มีคนพิการเลยอะไรเงี้ยนะ
แสดงว่าประเทศเขาดีมากนะอาจารย์อืมค่ะ
นะเขาไม่มีคนพิการมาขายลอตเตอรี่แล้วก็ให้ไปทำบุญแล้วกันกับคนป่วยแต่อันนี้ถ้าใครหาได้ก็เป็นการช่วยเหลือเขาด้วยนะซื้อคนพิการนะ แล้วก็ ดูเลขจากรายการเรา
ค่ะ
ซื้อกับเพศชายนะ
อืม
อ่ะต่อไปครับ กรกฎนะครับให้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
เช่นที่ไหนบ้างครับอาจารย์
ไกลๆ50 กิโล
50 กิโลก็อยุธยาแถวนี้ก็ได้
อืม
ช่วงนี้ไปก็ระวังโควิดกันหน่อย
ค่ะ ก็ไปให้ระวังปิดไถ่แม่เรียบร้อยมีเจลทามือค่ะ
นะ แล้วซื้อกับเพศชาย โอเคไหมครับกรกฎนะ
อ่ะแล้วก็กรกฎนี่อาจารย์ต้องไปเติมนี่เลยสมมุติว่าเขาบอกว่าไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
นี่ไงขอเงินพระจันทร์
วัน ใช่วันเดือนพฤศจิกายนมี2วันด้วยกันนะคะที่ต้องห้ามพลาดอืม
อืม
ขอเงินวันที่10 มิถุนา
ค่ะ
ขอพรวันที่25 ขอพรอาบแสงจันทร์ไปด้วยเลยเอาทุกเรื่อง
อืม จำง่ายๆเลย10กับวันที่25
รอบที่แล้วเขาขอเงินพระจันทร์กันนี่เงินเต็มกระเป๋า
ครับ
ค่ะ
ใครที่อยู่ในกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะท่านเข้าไปเลยก็ไปคุยกันเนี่ยเขาโอ้โหเฮกันตลอด
อยากได้เงินก็ต้องวันที่10อยากจะมีออร่ามีเมตตาดูสง่าราศีก็ต้องวันที่25นะคะอืม
วันที่ 25นะแล้วขั้นตอนเป็นอย่างไรมีอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวง
ค่ะ
นะบูชาเทียนอวมาสียังไงเทียนปูรมณียังไงท่านก็
อืม
ครับ
จัดเลย อ้าวสิงห์ครับลัคนาสถิตสิงห์เน้นซื้อออนไลน์
ค่ะ
นะให้ดูจากรายการเรานี่แหละแล้วก็เอาตัวเลขไปซื้อออนไลน์
เดี๋ยวนี้ออนไลน์เยอะนะอาจารย์
เยอะมาก
อืมแต่ว่าต้องดูดีๆนะคะถ้าคนไหนที่ซื้อประจำเยอะอยากให้ซื้อกับเจ้าประจำ
โอนเงินไปแล้วลอตเตอรี่ไม่มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อะไรอย่างนี้นะคะ
หรือถูกแล้วไม่จ่ายอะไรอย่างงี้นะ
เยอะนะคะต้องดูดี
ออกข่าวดังระเบิดเลย70 กว่าล้านใช่ไหมแบงก์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเป็นเจ้าหนี้
ครับ ไม่มี
ๆ
แบงก์เป็นเจ้าหนี้ไปด้วยนะ
ตอนนี้ทวงยังไม่ได้เลยนะ
ครับ
นะอ้าวต่อไปครับ กันของอาจารย์เอง
ยังไงฮะกัน
ต้องเดินทางในภารกิจการงาน
นี่ไงอาจารย์จะเดินทางอยู่แล้วเชียว
เฮ้ย เออว่ะเฮ้ย
เหมือนกับ
อย่างนี้อาจารย์ก็เดินทางไป
แล้วซื้อแบบไม่
คนเดียวตลอดเหรอ
ซื้อเลยไม่ตั้งใจอาจารย์อย่าคิดว่า
ตั้งใจ แวะซื้อ
ไม่ใช่อาจารย์เดี๋ยวจะไปดึงก่อนเดี๋ยวจะไปดึงก่อนไม่ได้นะคะ
เฮ้ยโอเคโอเคโอเคนี่เรารู้ล่วงหน้าแล้ว
อืมค่ะ
อ้าวอย่างนี้ก็ตั้งใจแต่สิ
เดินทาง แต่เราไม่ตั้งใจว่าจะซื้อเจ้าไหนไง
ไม่เราจะไม่จอดแบบว่าตั้งใจว่า
อ๋อ
มั่วๆไปไม่ต้องตั้งใจ
ไอ้ใครเราคือเจอเราก็ซื้อเลย
และซื้อกับเพศชายแล้วก่อนซื้อเป่าคาถาก่อน
อืม
คาถาอะไรดีคะอาจารย์
อิทธิเจ
อ
นืะเป่าคาถาก่อนเลยนะ
ม
ใส่คนซื้อ
ชาวกันเป่าใส่คนซื้อ
อย่าอย่าท่องเสียงดังต้องท่องในใจนะคะเดี๋ยวคนขายตกใจคิดว่าเล่นของ
ครับ อยู่ดีๆมาเดินหน้าแผงแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้
อาจจะได้อย่างอื่นแทนลอตเตอรี่นะ
ครับ
รายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ
หลากหลายสาระน่ารู้
ดูดวงฟรีโหราศาสตร์โลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติ
ธุรกิจการค้าถ่ายทอดจากประสบการณ์ 20 ปี
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเรื่องราวฮอตฮิตในกระแส
รู้ลึกรู้จริงครบเรื่องครบรสทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ที่นี่ที่เดียว
ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ที่นี่ที่เดียว เอาลัคนาสถิตตุลนะครับให้ทำบุญกับมูลนิธิที่ช่วยคน
ค่ะ
มีมูลนิธิอะไรบ้างแบงค์ที่ช่วยคน
มูลนิธิบ้านเด็กกำพร้ามูลนิธิ
ได้หมดเลยมูลนิธิสายใจไทย
ปอเต็กตึง
โอ้ยที่นนทบุรีนี่เพียบ
มูลนิธิอะไรโอ้ยเยอะแยะ นะ
เยอะมาก
เลยนะคนแก่เด็กอ่อนเด็กพิการอุ้ยเยอะมากเลยนะคะ
เพียบ นะทำบุญเอาเลขใบเสร็จก็ได้มาผสมกัน
อืม ค่ะ
หรือเอาจำนวนเงินนั้นที่เราจะทำแต่มันเป็นการกำหนดเกินไปไม่เป็นไรก็เลขใบเสร็จแล้วกันลุ้นเอา
ค่ะ
นะให้ซื้อกับคนที่อ่อนกว่า
ครับ
นะอ่อนกว่านะ
เดี๋ยวนี้แบงค์20 กว่า
ดูหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะเนี่ย
แบงค์ 20กว่าเดี๋ยวนี้เด็กก็มีขายแล้วนะ
อืม
มาขายคู่กับพ่อแม่
ไม่ใช่ไงแต่อย่างนี้ไงนึกว่า35ไง
อืม
อืม
ที่แท้20ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
ต้องขอดูบัตรประชาชนเขาแล้วเนี่ย นะ
อืม
ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคนที่อ่อนกว่านะ พิจิกอ้าวแบงค์ลุ้นเลย
ซื้อกับใครครับ
ให้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่บ้าน
อื
โอ้โห
ม
พ่อแม่
มีเลยเยอะมาก
ได้ไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พ่อแม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบว่าที่ต้องไหว้บูชาพระ
เอาเลยนะพระในบ้าน
อืม
นะคะ
ขอเลขแม่เลยแม่มีเลขเยอะ
ครับ
แล้วก็ผสมเลขกับเลขรายการแล้วก็ซื้อเพศหญิง
ค่ะ
โอเคไหมครับพิจิกนะธนูพี่หน่อย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานโอ้โหนี่จัดเลยนะ
โอ้โหอันนี้ ทุกงวดเลยนะพี่ดอย
ขอหลวงปู่เต็ม
ค่ะขอหลวงปู่เต็มๆเลย
ที่ทำงานที่เดียวเลย
ๆนะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงาน
ครับ
ค่ะ
ใครทำงานอยู่ที่ไหนอยู่แบงก์อยู่อะไรไปขอที่นั่น
ครับ
ค่ะ
มีศาลพระภูมิมีตรงไหนไปขอตรงนั้น
อืม
นะซื้อกับเพศหญิง
อันนี้ง่ายเพราะส่วนมาก
อาจารย์ซื้อกับเพศชายนะแบงค์ซื้อกับเพศอะไร
ซื้อได้ทุกเพศ
เมื่อกี้นะของพิจิกอะเพศหญิง
อืม
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้าน
แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเดินทางกันไงพี่หน่อยท่องไว้เลยพี่หน่อยต้องซื้อเพศหญิงแบงค์เพศหญิงอาจารย์เพศชาย
อืม
จะได้ซื้อได้ถูก
เจ๊หน้าปักซอยเจ้าเดิม
นี่แหละนะ
ครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปราศีต่อไปนะครับเรามีรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะจะลงให้ทุกวัน4 ทุ่มครับก็จะมีเกี่ยวกับสาระน่ารู้ความ
โอ้
ค่ะ
เชื่อแล้วก็วิทยาศาสตร์หลากหลายมากครับ
โหราศาสตร์ก็มี
อืม
โหราศาสตร์ด้วย
ธรรมะก็มีทุกเรื่องนะ4 ทุ่มท่านมาติดตามชมกันได้
บางคนแบบขี้เกียจไปหาข้อมูลเอง
เป็นความ
ครับ
เดี๋ยวมานั่งฟังเราเดี๋ยวเราหาข้อมูลให้นะคะแบบเจาะลึกเลย
รู้ เป็นความรู้ที่ผมถ่ายทอดจากประสบการณ์ตัวผมด้วยนะครับแล้วก็ไปหาข้อมูลมาให้ด้วย
อืม
ครับ
นะให้ท่านได้เรียกว่ามีความรู้มีสาระมีความสนุกสนานเพิ่มเติมหลากหลายรูปแบบเลยนะ
ค่ะ
เอามังกรนะ ให้ทำบุญนะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะ
ศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นศาล
ที่ไหนก็ได้
อาจจะเป็นศาลพระภูมิที่บ้านได้ไหมอาจารย์
ศาลพระภูมิทำบุญยังไง
ศาลแบบว่าปกติมีแต่คนทำแบบว่าไม่เคยไปกวาดเลย
ก็ได้
ไม่เคยไปถวายอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยใช
ก็เป็นการทำเช็ดความสะอาด่ได้อยู่นะก็ไปทำบุญ
ค่ะ
แล้วจะได้เลขยังไง
อ้าวเลขที่บ้านได้ไหม
เหรอเอามาผสมนะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นทำบุญกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้
เพราะตอนนี้มันไปไหนไม่ได้
ไปล้างห้องน้ำวัดไปอะไรไปอะไรแล้วได้เลขยังไงอ่ะ
นะคะ ค่ะ ล้างห้องน้ำเหรอก็วัดบางทีเขาจะมีเลขที่
ก็นับห้องน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงอาจารย์ถามเป็นเทคนิคไปด้วยคนฟังก็จะได้รู้
อืม มันจะ คนเรา คนเราจะมีดวงนะคะแค่เดินผ่านไปก็เห็นตัวเลขได้แล้วนะเดี๋ยวนี้ขนาดกบเขียดนะยังเป็นตัวเลขได้เลยหมดเลยนะอืมใช่
ไปจับเขามาเนาะ
จับมาทาแป้งด้วยใช่ไหม
ใช่ตอนนี้นะมันไม่ต้องปกติกบเขียดไม่ต้องอาบน้ำตอนนี้อาบน้ำให้มันเรียบร้อยเลย
โอเคต่อไปนะครับ ลัคนาสถิตกุม
ครับ
ให้นำเลขบ้านเลขรถ
อืม
ที่เราใช้ประจำนะนำมา
อืม
ผสมกับเลขรายการ
ถ้าบางคนที่มีรถหลายคันนะคะก็เอารถที่ใช้
ครับ
ใช้ประจำ
ประจำนะคะ
เพราะว่าเชื่อว่ามีหลายคันแบงก์ก็มีหลายคันมีทั้งรถยนต์มีทั้งจักรยาน
อืม
อืม
นะจักรยานดูเลขยังไงแบงก์
โอ้โหนับสี่ล้อครับ
เอาเลยจัดเต็มซื้อได้ทั้งชายและหญิงนะครับกุมต่อไปมีนลัคนา
ครับ
สุดท้ายนะคะ
สุดท้าย เอาลัคนาสถิตมีนนะครับให้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ที่เคยดูจากรายการของเรานี่แหละ
อย่างเช่นหลวงปู่เทพโลกอุดรดูจากรายการเรา
อืม
แล้วก็สถาบันพลังพุทธานุภาพ
หรือสถาบัน ค่ะ
และคณะสมมุติถ้ามาไหว้หลวงปู่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ดูมันทุกเลขดูทุกอย่างอะไร
อะไร
อืม
อย่างเงี้ยนะ
ที่เจอดูหมด
มัน
ไปถ้ำบัวแดงก็มีเลขที่อืม
จะ spark มันจะ spark อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครบเรียบร้อย
ค่ะ
ครบเรียบร้อยนะก็เรียกว่าใครที่ชอบดูรายการเสี่ยงโชคนะถ้าต้องดูให้ครบแล้วถ้าอยากมาสนทนากันมีในไลฟ์นะครับทุกวันศุกร์
ค่ะ
3 โมงถึง 6 โมงจะมีโชคล้วนๆท่านได้ตัวเลขจากรายการต่างๆแล้วมานั่งสนทนากันใครมีความฝันสดหรือถ้าใครดูไม่ทันกับท่านต้องดูย้อนหลัง
ครับ
นะแล้วอย่าลืมมากดปุ่มติดตาม นะคำว่าติดตามที่ช่อง YouTube เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้ว กดไลค์ให้ด้วย กดแชร์ให้ด้วย คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ที่ผมและทีมงานด้วย
ครับยังมีอีก2ช่องทางนะครับนั่นก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงอย่าลืมมากดติดตามกันด้วยครับหรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์กฤษณะให้มากขึ้นเรายังมี
ค่ะ
www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net ภายในเว็บจะมีมนต์คาถาบทสวดเกี่ยวกับโหราศาสตร์แล้วก็ธรรมะครับผม
ค่ะตอนนี้พิธีกรรมและก็พิธีต่างๆของเรานี่เยอะมากนะคะมีหลายท่านถามเข้ามาว่าจะไปเอาบทสวดหลวงปู่เทพอุดรที่ไหน จะไปเอาพิธีกรรมที่ไหนอยากจะไปถ้ำบัวแดงไปดูที่ไหนตอนนี้นะคะไปที่ช่อง YouTube นะคะสถาบันพลังพุทธานุภาพนะคะไปกดช่อง YouTube กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะแล้วก็อยากพูดคุยกับอาจารย์ทุกเรื่องนะคะยกเว้นเรื่องดวงอย่าลืมนะคะกดใต้ลิงก์นะเขาทุกคลิปนะคะจะมีลิงก์นะคะ Open Chat สามารถเข้าไปพูดคุยกับอาจารย์ได้ค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ